กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ผม AriSakura Channel ที่เปลี่ยนชื่อ Channel แล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปมา2 ปีกว่าๆเกินจะ3 ปี ใช่ไหม
ใช่เหลือแค่สองคนเนี่ย
แล้วถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วย
ผมด้วยนะฮะ
แล้วก็อะไรนะ จะทำอะไรดีนะ
วันนี้เราจะ
เรานัดไว้แล้วอะไรนะ
เอ่อ
<laughs> ก็เหี้ยเลยไม่ได้ทำคลิปนานๆไม่เขินอายอีกแล้วกู
เชียร์
แล้วเราพาคนนี้มาที่ไอมิกไม่โผล่เพราะว่า มัน เราค่อยพูดทีหลังดีกว่า
ไม่ไม่ไม่
เอาคนนี้ก่อนที่เราเอามาแทนไอมิกเนี่ย คนนี้คือไอซิมจากคลิป Garry's Mod ที่เราเคยถ่ายด้วยกัน เอาไอสัตว์ออกเกม ไอซิมนั่นเอง อากาศไหนสวัสดีน้องๆหน่อยเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมตัวผมก็เปลี่ยนไปเยอะนะเนี่ยโอ้โหตอนนั้นผมขาวตอนนี้ผมสีชมพูซะแล้ว <laughs> พอดีผมไม่ได้ไปถ่ายกับ
ครับ
คนดังครับคนดัง <laughs> คุณโอเว่นนะครับโอเว่นคุณน่าจะรู้จักนะครับโอเว่นคิงดอม
สวัสดีคนดูที่น่ารัก
แม่โปรโมทช่องเขาอีกแล้ว
<laughs> เออผมก็รู้จัก
<laughs> ซิมเคยดูใช่ไหม
ใช่เคยดูอยู่ฮะ
เดี๋ยวนี้
ไม่ดูละ
<laughs>
น่าดูแต่กันดั้มอะ
ดูเลย <laughs> แล้วผมก็ไปถ่ายกับเขาบางคลิปก็ประมาณ3คลิปมั้ง มีไหมครับ
ซึ่งไม่เคยโผล่มาในช่องมาก่อน แล้วแกไหนๆแกก็มาแล้วแกก็ได้รับการยัดเยียดเป็นลูกอีกคนนึงไปเลยละกันนะ
ครับแก
Garry's Mod ที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้ พลังให้พระแม่ แล้วก็ Minecraft ฮาโลวีนอะไรนั่น
ใช่
แล้วก็ไอ้มิกเนี่ยนะAmong Us Among Us สีดำ
ใช่ครับ
ไอ้นั่น <laughs> ไอ้ที่เป็นหมออีกาที่วางระเบิดฆ่ากู รอกันเฮ้ย ไปไหน ตอนนี้เหรอที่มันไม่มาเนี่ยเราพูดถึงมิกแล้วเนี่ยเรามาพูดกันต่อกับเรื่องนั้นเลยดีกว่าที่ไอ้มิกไม่โผล่มาเนี่ยมันไปโผล่คลิปของโอเว่นเนี่ยครับ
การพระพุทธรูปสามองค์ทุกคน
ใช่ครับ
เสียใจมากเลยมันทิ้งเพื่อน ทำไมเพื่อนมันเลวอย่างนี้ เสียใจชิบหาย ตามเพื่อนมาแกล้งก็บอกแล้วคลิปเนี้ยเป็นคลิปของการแกล้งเพื่อน เอามาบ่นเล่น
ใช่ ก็แบบ
ขอโทษด้วยนะบิ๊กกูขอโทษเพราะมึงไม่มาเองความจริงเราก็ไม่ได้เรียกมันหรอกเราแค่หาคลิปอะไรมาแกล้งมันเฉยๆ
หมดคอนเทนต์แล้ว
แต่ว่ามันก็เป็นความจริงนะที่แกไปโผล่ในดิสนั้นนะ ดิสของโอเว่นนะ
ใช่ จู่ๆหายไปเลยอะแล้วก็มาโผล่ที่ตรงนี้
ทำไมพวกเราดูสึกลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอย่างนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจครับผมได้เครื่องใหม่ครับโอ้โหดีใจชิบหายเลยได้เครื่องใหม่ไอ้เหี้ยนี่ไอซิมมันได้เครื่องใหม่แรงกว่ากูอีก
ผมก็ได้เครื่องใหม่
การ์ดจอ3060อะไรนะคอ i7 ด้วย แรมเท่าไหร่นะ
แรมประมาณน่าจะลืมแล้วว่า
<laughs> อันนี้สตูดิโอใหม่ของเราลูกนี้น่าจะเปลี่ยนโลโก้ข้างหลังนะเนี่ยลืมคิดเลยพอดีเราเพิ่งลง
สตูดิโอเก่า ใช่
mod เราลงแค่ตัวละครกับ map แค่นั้นแหละครับ
ใช่หายไปเลยหมดเนี่ย
ใช่ครับแค่ไปถ่ายคลิปของคุณโอเว่นแม่ง map ก็เกินไปกินไปเกือบไป200กว่า200กว่า mod
ใช่
38 จิกเลยนะครับตอนแรก แต่ตอนนี้ก็ลดลงมาหน่อยหนึ่ง36มั้ง <laughs> ลดมาแค่2ความจริงเราอยากเอาคนเก่ามาอีกคนหนึ่งนะ ชื่อไอ้ภูมิใช่ไหม
ใช่ภูมิ
แต่ตอนนี้ติดวาดภาพ
แต่ถือว่าพาก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ตอนนี้เล่นเกมอะไรคล้ายๆเกมรถทหารเหมือนแท้งอะไรสักอย่างอ่ะ
ไอ้วอร์ทันเดอร์
โอ้ทันเดอร์นั่นแหละมั้งเอาง่ายๆเลย แล้วก็มีแล้วแถมมีแฟนด้วยนะบอกไว้ก่อน
โย่มีแฟนแล้วด้วย
โอ้โหเราแกงมันอีกแล้ว แกงอีกคนไล่อ่ะเลยแค่จะแกงไอ้มิกคนเดียวไม่ใช่เหรอ ไอ้มิกนี่ก็คือไอ้มิกนั่นแหละไอ้ที่ แต่ฉายาที่เราเรียกอยู่ในช่องของโอเว่นเขาก็อะไรนะยูโกะ
ใช่ยูโกะ
ของผมก็เป็นซากุระ แต่ในช่องของเราก็ยังไงเขาก็เรียกยังไงเราก็โดนเรียกชื่อว่าแมนเหมือนเดิมเพราะคนก็รู้จักชื่อผมเรื่องแบบนี้กันทั้งนั้นจนติดหูใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เรียกใช่เรียกแบบเรียกแมนตั้งแต่นั้นอ่ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีฮาโลวีนก็เข้ามาแล้วเลยแล้วใช่ไหม
ใช่เลยแล้วตอนนั้น
แล้วคลิปนี้จะลงตอนไหนท่านผู้ชมก็ ไม่ผมก็ไม่ทราบ
ใช่แล้วแต่คนตัดเลย
พอดีพื้นที่มันน้อยไปหน่อยตัดน่าจะยากพอดีเครื่องใหม่พื้นที่มีแค่200กว่าคงจะไม่พอตัดก็ได้พอดีมีเกมนี้ด้วยลงนู่นลงนี่อาจจะต้องไป เพิ่มพื้นที่เรื่องที่ผมไปตัดอะไรเนี่ยภาพที่เอามาฉากมันใส่เนี่ยผมขออนุญาตของคุณโอเว่นแล้วนะ บอกไว้ก่อนเพิ่งบอกเมื่อกี้เลย
อ้าวใช่
<laughs>
<laughs>
บอกแล้วเขาบอกว่าโอเคแต่น่าเสียดายพอดีผมลืมคิดว่าเนี่ยที่ไม่มีเสียงที่เขาอนุญาตก็ ขอโทษด้วยพอดีผมลืมอัด
ยี่ห้า
ไม่ได้คิดพอดี ได้รับความอนุญาตปุ๊บทำคลิปเลย
อืมอืมทำเลย
และไอซิมก็นั่งฟังเพลงนอนอยู่ที่นอนฟังเพลงโทรศัพท์
ใช่นั่ง <laughs> นอนอยู่มันเบื่อมันเบื่อ
แล้วผมก็เรียกเลยเห็นไม่ได้อยู่ในดิสก็น่าจะว่าง
แบบ ใช่มา
ความจริงอยู่ในดิสก็ว่างแหละแต่ว่าก็แค่มาคุยกันแค่นั้นแหละ
อืมแบบเป็นดิ้นเล่นเกม
ใช่อ่ะคนอาจจะคนพวกนั้นอาจจะได้อยู่ในคลิปก็ได้ อาจจะนะอาจจะ
ใช่อาจจะนะจู่ๆก็มาด่า
อันนี้เรามาทำอะไรกันแน่เนี่ย <laughs> เรามาบ่นประสบการณ์ชีวิต เรื่องสองปีที่ไม่ได้เจอกันนานใช่ไหม
ใช่
แหม บ่นนานนานเนอะไม่ได้แม่งเราอยากมาอะไรนะมาระบายคำปากหน่อยอยากมาพูดซะหน่อยให้ คันมันคันคอคันปากอะครับน้องๆ
มัน <laughs> มันเก็บไว้ในใจอะ
<laughs> มันเก็บไว้ในใจอยากมาบ่นน้องๆอาจชอบฟังก็ได้อาจจะนะ
มันอึดอัดใจ อาจจะไปบ้างเออแบบ ทุกคนอาจจะแบบ ชอบฟังหรือไม่ชอบฟังก็แล้วแต่ท่านนะ
ไม่ฟังข้ามไปดูตรงที่สนุก
ใช่
ไอ้ภูมินี่ไม่รู้บ่นไม่ได้อะไรนะไม่พอดีไม่ได้เจอนานเลยไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่
มาเคยโผล่มาในคลิปหนึ่ง
ใช่แบบ
คลิปเดียวด้วยใช่ไหม
ใช่คลิปเดียวแล้วเป็นคนชวนผมด้วยนะ
แกเล่มอสคลิปแรกด้วย แหมเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ยโอ้โห
ใช่แตกหนุ่มเนี่ยเพราะเราแบบ เออมันก็แตกหนู
ของผมนี่แต่หนุ่มเสียงไม่มันก็ปกเหมือนเดิมอะครับตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปล่าสุดเนี่ย
กัน
เรียกว่าอะไรนะคลิปแรกๆตอนที่ทำช่องใหม่ๆเสียงโคตรเบา
ใช่ฮะ
หลังๆนี่เริ่มเสียงเริ่มดีขึ้นเริ่มชัด
แบบเออเนี่ยแหละไม่อาจจะปรับใหม่
ซิมนี่มันก็นะมันชัดขึ้น
มันแตกหนุ่มไงฮะ
ชัดขึ้นอะไรนะโทนมันยังเดิมอยู่แต่เสียงฟังชัดแน่นขึ้น
ใช่ใช่ใช่
อาจจะเปลี่ยนไหมอาจจะเสียงเปลี่ยนก็ได้นะ
ก็ ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ก็เออยังอยู่ประถมนี่ยังไม่แตกหนุ่มเลย เออ
<laughs> แล้วสลับมาเรานะครับหรือไอ้มิกเนี่ยเพราะเราแตะหนุ่มไปนานแล้ว
ใช่ฮะแตกหนุ่มไว้ตั้งแต่คลิปอะไรก็ไม่ <laughs> คลิปแรกแล้วมั้ง
<laughs> เราก็น่าจะได้ถึงเวลาปิดคลิปกันแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วฮะ เหมือนเรื่องรักตอนนั้น
คลิปอาจจะสั้นหรือยาวก็ช่างหัวมันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะท่านผู้ชม
ติดตามด้วยครับ
สั่นกระดิ่งด้วยก็ดี
ใช่เพราะว่าเราก็กลับมาทำคลิปอะไรแล้วเนี่ย
อาจจะทำอยู่ ถ้ามีเวลาว่างพอความจริงก็ว่างตลอดเลย
ใช่ฮะส่วนผมก็ไม่ค่อยว่างหรอกว่างช่วงวันหยุด
ใช่เพราะโรงเรียนเขาเปิดเทอมแล้ว
ใช่แล้วฮะ
เราจะไม่ค่อยว่างมา ถ้าว่างก็ต้องถ้าเกิดว่าเห็นมันโผล่มาก็วันเสาร์กับวันอาทิตย์แน่นอน
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ามีวันหยุดชดเชยก็มีความเป็นไปได้โผล่มาวันที่วันธรรมดาด้วย ไว้เจอมันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณที่มาดูกันนะ